คุยเรื่องเงินนะพักไว้ก่อนเถอะ
ทำไมอ่ะ
คุยพักไว้ก่อน
ก็คุยเลยไม่ได้เหรอ ก็นี่กับกระเป๋ากระตุงเนี่ย
<laughs> ยังเจ็บไหมเล่าแผลมึงอ่ะ
แผลเนี่ยเหรอ เจ็บนิดหน่อย
อ๋อ
ถ้าได้สตังค์ก็ไม่เจ็บหรอก
ให้ถูกหวยรางวัลที่ 1 เถอะ
อีลายตังค์ที่จะไปซื้อหวยอะสิ
<laughs>
ฮะ ขอกู้ก่อนได้ไหม
เอา
นี่ แล้วเดี๋ยวฉันถูกรางวัลที่ 1 ฉันจะแบ่งให้ ได้ไหม <laughs> พูดไม่ออกนะคะ เงียบ
ฮะ
อะไร
เนี่ยมึงหายยัง
เนี่ยเหรอ จะหายแล้ว
ฮะ
อีกหน่อยเดียว
มึงอะไปไหนอะ ขี่รถขี่ลา มึงระวังบ้าง
จะให้ยายขี่ให้ได้ไหม ฮะ
<laughs>
คืนนี้ไปไหนจะให้ยายขี่รถให้ ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ อ้าว
ขึ้นมามันลำบาก
เป็นอะไรแล้ว
เป็นอะไรขึ้นมา ใครจะดูแล
ใครจะดูแล ก็ยายก็ต้องดูแลด้วย
เออ ดูแลก็เลยก็แล ดูที่เนี่ย
ต้องหุงข้าวให้ฉันกินเนี่ย จะเป็นอะไรขึ้นมาได้ไหมเนาะ ดูแลถ้าฉันเป็นอะไรขึ้นมาดูแลได้ไหมเนาะ
ฮะ ก็ดูได้เนี่ย
ดู
แลก็ได้อะ
<laughs> หุง ขยังหุงข้าวได้ไหมเนาะ
ฮะ
หุงข้าวได้ไหม
ได้
เออ ทำกับข้าวได้ไหม
มันไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
ขับไม่ได้ มือไม้เนี่ย
เดี๋ยวจะให้ทำกับข้าวให้หน่อย ไปแกงส้มให้กินหน่อยวันเนี้ย
ทำไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เหรอ ทำอะไรได้มั่งเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ได้
ร้องเพลง
ร้องเพลงก็ได้มั่ง
เหรอ แล้วท่องสูตรคูณยังท่องได้ไหม
ก็ท่องได้บ้างลืมบ้าง
เออ แล้วบอกหวยได้ไหม
หวยเอ้ย ไอ้บอกแล้วบอกได้ แต่มันจะถูกไม่ถูกก็ไม่รู้
มันจะออกอีกเกี้ยวเนี่ย
ฮะ
หวยจะออกอีกเกี้ยว
ก็ลองดูสิ
จะซื้อเลข
บอกก็บอกได้ แต่มันถูกไม่ถูกไม่รู้อะ
เอาก็เสี่ยงดวงเอง ลองบอกอะไร ลองบอกหน่อยสิ จะซื้อแล้วเนี่ย
195
195 โอ้โห ไปเอามาจากไหนนะ
195
ไปเอามาจากไหน 195 เนี่ย ใครบอกมา
ที่
ใครบอกมา
ก็เอาที่สูตรเขาเนี่ย
สูตรไหนอะ
สูตรเลขหวยนั่นแหละ
ไปเอาตรงไหนมา
ไปเอามา
<laughs> ไปเอา
ไปย่องเอา
ไปย่องเอามา ไอ้ 195 เนี่ยนะ
อ๋อ
อ๋อ ไปย่องเอามาเมื่อไหร่ แล้วเจ้าของเลขเขาไม่เห็นแล้วเหรอ
ไม่รู้เขา
<laughs> ไปย่องของเขามาเหรอ
อ๋อ
<laughs> มันจะออกแน่นะ
195 ซื้อแล้ว